มาเลยพี่น้องมากินน้ำกันครับผม ต้นชูรสนวดเนาะ มันจะออกมันๆนะพี่น้องรสชาติมันนะ มันจะออกมันๆบ่ขมบ่หยัง
บ่ มันบ่แม่นชูรสเด้นี่ลุงตั้งแต่ว่านี่มันบักฮุงเด้นี่ นี่ลุงเบิ่งเส้นมันนี่มึงแน่นี่
ใบชูรสลูกเอ้ย
ฮุงคักๆล่ะนี่
มาเด้อครับพี่น้องมากินตำซั่วปูนาดองกันครับผม กินกับ ผักชูรสพี่น้อง บ้านพี่น้องเอิ้นหยังบ้านผมเอิ้นผักชูรสนี่ แซ่บ
ลุงคือว่าสวัสดีพี่น้องก่อน
ฮะ
ลุงคือว่าสวัสดีพี่น้องก่อน
โอ้ยลืมตัว เอาสวัสดีครับพี่น้องครับ ไปแซ่บๆด้วยกันครับพี่น้องครับ เอาเลยลูกเอาเลย
มันใส่ซ้อนเด้อวันนี้อยากซดหัวหอยอ่ะน่าจะ
บ่อยากพากบอกคือซะ
อยากกินหัวใหญ่ๆนี่
อู้ นี่กินหัวกูก็พอแล้วล่ะ
<laughs>
<laughs> โอ้โห
อื้อหือ
พี่น้องเบิดเลย ผมนี่มากินปูดอง บอกเลย จับ สอง เต็มเลย มาเลยพี่น้องมากินน้ำกันครับผม
ครับเราแซ่บค่ะ มาแล้วจ้ะพี่น้อง
นี่พี่น้อง อีบิ๊กมากมากเนี่ย ไปกินที่บ้านพี่ต้อมมือนั่นบิ๊กมากมาก ต้นชูรสนวดเนาะ มันจะออกมันๆนะพี่น้องรสชาติมันนะ มันจะออกมันๆบ่ขมบ่หยัง ผัดนี่แห้งมันเด้อพี่น้องนี่ผัดลวกกินกับเจียวนี่แซ่บ
บ่ แซ่บบ่ลุง จ๋าเนี่ยเคยกิน
ครับ
คนยังเขาเจ้าคือมาผักชูรส
ลักษณะของต้นนี่จะไม่มีกลิ่นไม่มีอะไรนะครับ
มันบ่แม่นชูรสเด้นี่ลุงน้องจ๋าว่านี่มันบักฮุงเด้นี่ นี่นี่ลุงลุงลุงเบิ่งเส้นมันนี่มึงเนี่ยนี่
ใบชูรสลูกเอ้ย
ฮุงคักๆล่ะนี่
มันจะคล้ายๆกันอยู่ แต่ว่าเพิ่นว่าใบชูรสนี่เนี่ยเห็นมันเนี่ย
เออ
เห็นมันเนี่ยแต่มันจะคล้ายๆกับใบมะละกอนั่นแหละนี่
อุ้ยจะคืออีหลี
อืม
คือต้นบักหุ่งเนาะ
เนี่ย แต่ว่า <coughs> ก้านมันสีลื่นกว่ากัน
ขมไหม
ไม่ขมแต่ว่าต้นมะฮุ่งสีเขียวแบบว่าลักษณะของกลิ่นของเขาเจ้าตัวนี้บ่มีกลิ่น
ไม่ขมค่ะ
ไม่มีกลิ่นมัน
โอ้สมพ่อดอกบางเขาว่าอู้คือต้นบักหุ่งเลยแต่ว่ามันไม่ใช่มันคือใบชูรส
ออกลูกมันตัวนี้แซ่บ
อืม
อีบิ๊กมากอีบิ๊กมาก
เป็นไงน้องจ๋าแซ่บบ่
แซ่บป่ะแซ่บ
ให้พัดอะไรกินนี่มากพัดแล้วพัดอีกผู้พัดก็จนเมื่อย
บ่ขม การกินกุ้งเอ้ยกินกุ้งหั่น <laughs> กินปูบ้าง
ขึ้นมึงหรอก
ว้าว
เดี๋ยวเขาตัวอะไร อร่อย
อืมหนวดลุง อืม
ไง สับป่ะ
ครับ
ครับผักเยอะเหล่าแซ่บเพื่อน หอม
อืม
แสดงว่าแซ่บต้องจ๋ากินเบิด
<laughs>
ก็มันไม่มีกลิ่นไม่มีรสขมเลยออกมัน
คือเนาะ
ม่วนผักชูรสโอ้
เขาเจ้า ถ้าเขาเจ้าบ่รู้แล้วเอาอันนั้นมาเฮ็ดเดะแบบ
ก็อย่าง
บักหุ่งน่ะ
ใบมะละกอกินได้
เนาะ
ปูนาดองของน้องแพท แซ่บ
สาวเส้น อืม
แซ่บ คืออะไร
คือเนาะ อืม คือคัก
แต่ก่อนก็ได้แหละปลูกเนี่ยหลายหลายเนี่ยแต่ว่าบ่ฮู้ว่า รสชาติเป็นจังไดยามมันขิวก็เลยบ่กินนะ เขาก็เอาเลือกแต่อันอ่อนๆมันน่ะมากิน ฟักแมวก็ยังว่ามีกลิ่นโดยเฉพาะอยู่แต่ว่าตัวนี้บ่มีกลิ่นเลยแต่ออกมันๆเหมือนฟักแมว
แล้วมันเหมือนผงชูรสไหม
ไม่รู้
มันมีรสชาติไหม
มัน ไม่เลี่ยนนะแต่มัน
แล้วเป็นหยังจะฮู้ว่าเป็นหยังเขาเจ้าคือเอิ้นว่าผักชูรส
หรือว่ามันอาจจะมีรสความนัวๆไหม มากกว่าผักอื่น
มันอย่างเดียว
อืม
แต่ปูดองในลงกันเดียว นี่ ครับ
นี่ค่ะขาปู
ครับบ่
ค่ะจ้ะ
ติดใจเลยบัดนี้เอา ติดใจแล้วบัดนี้ ลุงหลาน ของมึงง่ายในตัวลูกเดี๋ยวสิลวกกิน แต่ว่าลวกกินก็มันคือนะอ้วนเนาะไอ้ ยังก็พะโล้เนาะอ้วน
เอาแทนผักคะน้าบอก
คะน้ามีกลิ่น เหม็นเขียวอยู่แต่ตัวนี้ไม่มีกลิ่นจะออกคล้ายๆกันเลยคะน้านะออกมันๆเลยตระกูลมันๆเลยพวกผักพวกนี้ แต่ว่า กินไรได้บ่แบบนี้
เอามันเป็นผักก็คงสิกินได้
ลูกกินไม่ได้ อร่อยลูก พี่น้องสนใจนะพี่น้องเด้อนี่ ทักเพจกินกับแพทเลยปูนาดองนี่ จ้าพี่น้อง ปูเพิ่นมีตัวใหม่ ต้องกินกับแพททักไปเลย มันนี่มันเบิดเลยเนี่ยเห็นบ่ มันเบิดเนี่ย เห็นบ่มันปูน
ลุง
เนี่ยมัน
อยากขอสวยๆนะ
เบิดเลยลูก
จ้ะ
แซ่บหอมกระปู มักตำก็ต้องมีกระปูแล้ว มาลูก เอามาเอามา
เอาเลย ว้าวว้าว
มันแสบความเข้าวายดี หอยนา กรุบกรุบเยอะ ครับ แซ่บเนาะ มะเขือเทศ พี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ก็เอาตำบ้านๆแบบบ้านๆเนาะพี่น้องเนาะมาฝากพี่น้องทั้งไกลทั้งไกลเนาะน้องจ๋าเนาะ
จ้ะ
ถ้าบ่ได้มาคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้หญิงเป็ดไซเวอร์และน้องจ๋าจ๋าชาแนลนำเด้อพี่น้องครับสำหรับมื้อนี้ผมกับหลานสาวขอตัวลาไปก่อนคลิปหน้าพรไหมครับ
สวัสดี
สวัสดีครับ